กรรไกรรุ่นนี้จะแถมพลาสเตอร์ เพราะได้แผล อ่ะครับฝั่งนี้ดูก่อน ทีนี้นะครับเวลาจับกรรไกรนะครับเราจะเก็บกรรไกรนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนคารูอยู่นี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึกการจับนะครับเดี๋ยวไปที่แฟลตอาจารย์จะฝึกการจับกรรไกรที่ถูกต้องให้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ดูก่อนนะครับดู ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกกัน กรรไกรครับโค้งไปตามนิ้วสามครั้งหนึ่งสองสาม เก็บ ช่อที่สอง หนึ่งสองสามเก็บช่อที่สาม หนึ่งสองสาม ช่อที่สี่ หนึ่งสองสามช่อที่ห้า หนึ่งสองสามครับอ่ะตรงนี้ดูบ้าง อ่ะทีนี้ดูแบบมืออาชีพโดยที่ไม่มีรอยแบ่งเพราะรอยแบ่งอยู่ในใจนะครับ จากหนึ่งไปสองครับ อ่ากระบี่อยู่ในใจแล้วครับ แต่ทุกอย่างเหมือนเบสิกที่ปูมาให้แต่ทีแรก ขึ้นไประดับขั้นสูงสุดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ดูช่างเขาทำงานเราจะไม่เห็นหรอกว่าเขาแบ่งยังไงเพราะเราจะเห็นแต่เขาแบ่งเขาจับตัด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 แต่มันออกมาเป็นทรง แต่ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากการแบ่งห้องที่ เท่าเท่ากัน องศาเที่ยงตรงแม่นยำแบ่งช่อต้องสะอาด หัวใจของการซอยผมมีสามอย่าง หนึ่งแบ่งผมต้อง สะอาดครับเป็นสัดส่วนนะครับสองแบ่งช่อต้องเท่ากัน สามองศาต้องเที่ยงตรงและแม่นยำคุณจะสามารถ สร้างและปั้นทรงขึ้นมาได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีหัวใจสามอย่างนี้ เวลาเราโบดาเก็บงานนิดเดียวจบนะครับเพราะเราตั้งทรงมันเป็นรูปร่างแล้วเหมือนเราเทบล็อกเสาต้นหนึ่งนะครับ มันมีบล็อก เทลงไปมันมีเสาอยู่แล้วแค่แกะพิมพ์บอลและฉาบนิดเดียวเป็นทรงแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับหัวใจของการซอยผมนะครับสามอย่าง แบ่งผมต้องสะอาดครับแบ่งส่วนต้องเท่ากัน องศาเที่ยงตรงและแม่นยำเมื่อเราแบ่งสะอาดแล้วการเชื่อมต่อแต่ละห้องเราจะเข้าใจ เมื่อช่อผมมันเท่ากันแล้วการโน้มการยกครับมันไม่ออกไปนอกกรอบนอกทรงของมันที่เรากำหนด และองศาแต่ละห้องเวลาเราทำงานเราจะเข้าใจในแต่ละองศาแต่ละห้องของมัน มันก็เลยแม่นมันคือหัวใจของการซอย แล้วหัวใจปัตเตอร์เลียนอยู่ตรงไหนครับรู้ไหมครับ อยากรู้ไหมครับ อ่ะบิดครับแล้วผมจะสอนเทคนิคของปัตเตอร์เลียนขั้นสูงสุด